เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
วันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะ เราเดินทางมาไกลถึงจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรไปชมกันครับ นู่นเลย ก่อนอื่นก็คงจะต้องขอแสดงความยินดีนะ กับ สโมสรลำปาง FC นะครับ สโมสรน้องใหม่ล่าสุดนะฮะทีมสุดท้ายนะครับ ที่ได้ขึ้นชั้นมาเป็น T1 นะครับ ที่จะแข่งกันในฤดูกาล 2022-2023 นี้นะครับ แต่วันนี้ผม มาที่สนามนะครับ เพื่อจะมาดูนะครับว่าจะมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ เพื่อจะให้ได้ขับไลเส้นนะ ของ อะไรอะ สโมสรนะครับ ว่าสามารถที่จะใช้สนามนี้ในการแข่งขันสำหรับระดับ T1 ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาสำรวจนะครับ แล้วก็ จะทำเรื่องนะครับ ว่าส่วนไหนบ้างที่ต้องมีการปรับปรุงเพื่อจะใช้งานสำหรับ การ เป็นทีมเยือนโทษทานเป็นทีมเหย้าของสโมสร ลำปาง FC รถม้า มรกตครับ ไปกันครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในสนามแล้วนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูนะครับ สนามข้างในว่าหญ้าเป็นยังไง วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยถึง2ท่านนะครับ มีแน่นอนมือหนึ่งของไทยนะครับ คุณลุงอาลีมาด้วยนะครับ แล้ววันนี้มีพี่ฉลองนะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพันหญ้านะครับ มาคอยช่วยดูเรื่องของหญ้าในสนามฟุตบอล สโมสร ลำปาง FC ครับ ที่นี่ หนองกระทิงครับ
แต่ว่าไอ้ตัวความพันหญ้ามันหลากหลาย
เยอะมากไม่รู้อะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับมันหลากหลายไม่รู้ถ้าเขาไม่ได้มานั่งตรวจเรื่องว่าเอ้ยต้องพันนี้พันนู้นก็ ทำให้มันแน่นได้
ก็หนึ่งนะครับไลเซนไม่ได้พูดถึงพันหญ้านะครับ ว่าต้องใช้พันหญ้าอะไร แต่ขอให้มีหญ้าที่สามารถระบายน้ำได้เนาะ ก็ ตอนนี้เรามาดูในสนามนะครับ ทาง พี่ฉลองนะ พี่ฉลองนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหญ้านะครับ ก็มาดูว่าหญ้าที่นี่ปรากฏว่าเป็นยังไงครับพี่มันมี หลายพันนะ
น่าทานครับ
มีหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะครับ เนื่องจากว่าสนามมันอาจจะนานมาแล้วนะ จริงผมไม่แน่ใจว่ามีการปรับปรุงล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ แต่ตอนที่นี้เท่าที่ดู ในสนามเนี่ย ใน สนามหญ้านะครับมีหญ้าอยู่หลายสายพันธุ์จะถามว่า ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องหญ้าหลายพันธุ์ก็ใช้งานได้อยู่เนาะ ตัดให้เรียบกว่านี้คอให้ดีกว่านี้ ท็อปไซด์อีกนิดหน่อยปรับระดับ
ประมาณนั้นครับ
น่าจะใช้งานได้นะครับ ถือว่าเป็นสนามที่มาตรฐานพอสมควรทีเดียว น่ากลัวจะนิดนึง <laughs> น่ากลัวจะ <laughs> น่ากลัวนี่อาจจะต้องหนักหน่อยนะครับ หน้าโกเนี่ยอาจจะต้องหนักหน่อยนะครับ โอ้หน้าโกนี่ระดับไม่ได้นะพี่เนาะอาจจะต้องปรับระดับ
น่ากลัวระดับไม่ได้ครับ
ครับ หน้าโกนี่ระดับไม่ได้
ระดับนี้ไม่ได้
ระดับนะพี่นะ
โครงสร้างเดิมเป็นทรายนะพี่
ครับ
ข้างล่างมันจะเป็นทรายของเขาเป็นทราย ใช่
ที่นี่ยังขาดเห็นก็คือ scoreboard นะยังไม่มี scoreboard ที่ สามารถใช้งานได้นะครับ scoreboard ตัวของ scoreboard น่าจะต้องได้ปรับนะครับ แล้วก็เรื่องของแสงโคมไฟนะครับน่าจะต้องได้มีการ เพิ่มนะเพราะว่าจากจำนวนที่ดูด้วยสายตาเพราะยังมากลางวันนะยังไม่ได้เปิดดูนะครับต้องมีการวัดแสงเนาะว่า จริงแล้วสามารถ ถึง 1,200 ลักหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าเป็นข้อกำหนดทาง ไทยพรีเมียร์ลีกนะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ ส่วนเรื่องความ จุสนามไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่า T1 เนี่ย โดยมาตรฐานเนาะก็คือขอให้มีความจุประมาณ 5,000 ที่นั่งนะ ดูจากคร่าวๆที่เป็นข้อมูลสนามนะครับก็คือ 5,500 เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่น่ามีประเด็นเรื่อง 5,000 นะ น่าจะหมดปัญหา น่าจะติดอยู่2เรื่องนะครับเรื่องของ3เรื่องนะน่าจะติดเรื่องของ1ก็เรื่องของความสว่างนะครับ ว่า มีความสว่าง 1,200 ลักหรือเปล่าอันที่2ก็คือเรื่องของหญ้าเนาะ อันนี้อาจจะ เป็นหญ้าหลายๆสายพันธุ์เนื่องจากสนามค่อนข้างนานแล้วนะครับ ที่มีหลายจุดที่อาจจะดู ต้องมีการปรับปรุงนะที่สำคัญคือเรื่องระดับนะ มีความ slope นะครับมีระดับที่ไม่ค่อยเท่ากันนะ
เพราะว่ามันเป็นหญ้าวัชพืชมันต้องฆ่าฉะนั้นไม่ต้องใช้เวลาให้มัน
อืม
พักฟื้น recover เข้ามา เพราะว่า
อ๋อ
สมมติผมฆ่าตัวนี้ใช่ไหม
ครับค่าตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัว ฆ่าตัวเนี้ยไอ้นี้จะยากไอ้นี้จะเป็นหญ้าที่ฆ่ายากตัวเนี้ย
ค่ายากสุด
กกตัวเนี้ยได้แต่ทีนี้ต้องรอให้หญ้านี้เลื้อยเข้ามาเต็มหวังว่าฆ่าแล้วมันจะเลื้อย
ครับ อือฮึ อือฮึ
มันคงไม่ถูกกินไปหมด
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยต้องใช้เวลา
ครับ
ถ้าจะฆ่าหรือว่าถ้าไม่ฆ่าก็ให้มันเป็นพื้นไปเลย แต่ว่าดูแล้ว
อือฮึ
ตัวนี้มันน่าฆ่าเก็บไว้นานๆไม่ดี
ครับ
จะเยอะไปมันจะกินพื้นน้อยแล้วก็
อ๋อ พื้นเป็นเบอร์มิวด้า
เป็นนวลน้อยน่าจะเป็นหลักเขาจะบุกนวลน้อยแล้วก็มีเบอร์มิวด้า
นวลน้อยเป็นหลัก อ๋อตอนสมัยก่อนๆเนาะก็นวลน้อยเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ นวลน้อยเป็นหลักแล้วก็มีเบอร์มิวด้าผสม
ครับ
ตรงกลางแล้วก็
ตรงกลาง
จะมีพัดพลัมพื้นเมืองอ่ะ
พลัมพื้นเมือง
ที่กำลังฮิตๆกันนะแต่ว่านั่นจะเป็นตัวไฮตัวลูกผสม
ครับ ครับ
ก็ที่เหลือเป็นวัชพืช
นี่
ประมาณ 5-6 ชนิด
ชัดๆวัชพืชจะเห็นสีด้วยความแตกต่างในวัชพืชอันนี้เห็นเลยนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ โลโก้ที่เห็นเป็นโลโก้ของ สโมสรลำปาง FC นะโลโก้นี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าได้รางวัลนะจากนิตยสาร 442 นะครับเป็น โลโก้ของสโมสรที่มีความสวยนะเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับรองจากใครนะฮะรองจากแค่อาแจกอัมสเตอร์ดัมของประเทศเนเธอร์แลนด์เท่านั้นโลโก้ที่ 2 ของโลกนะครับ
ประตูประมาณสัก4 หลาประมาณนั้น เนี่ยสายประตูเดินเลยไปหน่อยนึงแต่ก็ต้องไปหาหญ้าที่อายุใกล้เคียงกันใช่ครับหญ้าหนา
ในสนามตัวนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลเรื่องหญ้านะ ว่าหญ้าเดิมสามารถที่จะปรับปรุงได้เนื่องจากมีติดเงื่อนไขเรื่องเวลาเนาะ เราจะต้อง เรียกว่าเรานะ <laughs> เป็นคนลำปางเฉยนะครับเราจริงๆผมก็อยู่ลำปางนี่แหละฮะก็ จริงแล้วเนี่ย เราต้องปรับปรุงนะครับให้เสร็จเนี่ยทันแข่งขันฤดูกาลหน้าคือเริ่มประมาณเดือนสิงหาเนาะตอนนี้เดือนมิถุนาวันที่ 11 แล้วนะกลางเดือนแล้วนะครับตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับเราต้องเสร็จให้ทันเดือนสิงหาประมาณกลางเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่จะทำไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าหญ้าเนี่ยต้องมีอายุประมาณสัก 4-5 เดือนนะถึงจะสามารถที่จะเตะได้ดีนะครับจริงๆก็คือประมาณ6 เดือนนะคือครึ่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับเราก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญนะเรื่องหญ้านะครับได้คุณลุงอาลีนะครับมาช่วยในการดูนะครับว่าหญ้าที่มีในสนามตอนนี้สามารถที่จะทำอะไรได้ก่อนนะครับให้ทันเวลาในช่วงเวลามิถุนาสิงหามิถุนากรกฎาสิงหานะครับ2 เดือนกว่าๆนี้ให้สามารถที่จะ รองรับนะครับการแข่งขัน ฟุตบอล ที่1นะครับของ สโมสร ลำปาง FC ได้นะครับถ้วยกาไก่นะเห็นไหมสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับของ จังหวัดลำปางเนาะ สัญลักษณ์ถ้วย กาไก่นะก็รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนนะครับเป็นจังหวัดลำปางแน่นอนครับไม่หลงนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ดูนะครับงานที่นี่ก็ มี ที่แบบดูจะหนักๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของไฟกับเรื่องของหญ้านะครับส่วนอื่นก็น่าจะพอผ่านได้นะครับ เรามาชมกันนะครับหลังจากนี้หลังจากการปรับปรุงจะเป็นยังไง ก็คอยชมนะครับว่า ผลงานด้วยนะสโมสรลำปาง FC นะครับว่าผลงานที่ขึ้นมาในทีหนึ่งแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยในฤดูกาลหน้าส่งกำลังใจให้กับ สโมสรลำปาง FC นะครับได้อยู่ เป็นสโมสรที่หนึ่งนะชั้นนำใน จังหวัดลำปางนะครับเรามา ชมกันในครั้งต่อไปนะครับว่าจะมีการปรับปรุงอะไรบ้างของสนามที่นี่นะครับ ก็สวยนะ เพราะที่นี่คือ สนามกีฬาหนองกระทิงนะครับ เพราะที่นี่คือจังหวัด ลำปางครับผม